ใส่วันเกิดนะครับ ใส่วันเกิดนะครับ ใส่วันเกิดนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ ใส่วันเกิดนะครับ คือใส่วันเกิดให้ตรงตามบัตรประชาชนของทุกท่านนะครับผมเพราะว่าวันเกิดนี้ทาง Jetsadabet นั้นจะมีการให้โบนัสวันเกิดนะครับอาจจะให้ห้าร้อยบาทหรือว่า หนึ่งพัน บาทในวันเกิดของทุกท่านนะครับผมก็คือให้ทุกท่านกรอกให้ตรงตามวันเกิดของตัวเองนะครับผม ต่อไปนะครับ เป็น username username ก็คือ username ที่จะล็อกอินนะครับทางเราก็จะกรอกเป็น M โชค สี่สี่นะครับ M โชค สี่สี่นะครับ ต่อไปก็เป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่าน ทางเราก็จะแนะนำให้ทุกๆท่านนะครับผม ใส่เบอร์โทรของทุกท่านก็ได้นะครับผมก็คือให้เป็นตัวอักษร ภาษาอังกฤษตัวใหญ่นำหน้าก่อนนะครับ คล้ายๆอย่างนี้นะครับที่เรากรอกนะครับ ใส่ M ตัวใหญ่นะครับ M ตัวใหญ่เห็นไหมครับอ่า M ตัวใหญ่ แล้วก็ ตัวเล็ก แล้วก็ C ตัวเล็กนะครับ อ่า C ตัวเล็กทุกท่านก็ไปกรอกอย่างนี้ครับก็คือทุกท่านอาจจะชื่อชื่อชื่ออะไรก็ได้แต่ว่าให้เป็นตัวอักษรตัวใหญ่ภาษาอังกฤษนะครับตัวแรกเป็นตัวใหญ่นะครับตัวที่สองเป็นตัวเล็กนะครับผมตามด้วยเบอร์โทรของท่านนะครับเบอร์โทรของท่านก็ได้นะครับ อ่าครับผมตามด้วยเบอร์โทรนะครับแล้วก็มากรอกอีก อีกครั้งหนึ่งนะครับในการยืนยัน รหัสผ่านนะครับยืนยันรหัสผ่านนะครับทุกท่านก็ เอารหัสเดิมนะครับรหัสเดิมที่ทุกท่านกรอกเมื่อกี้นะครับ อ่าก็เป็น M ตัวใหญ่ แล้วก็ C ตัวเล็กนะครับอ่าแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรนะครับ อ่ะ พอทุกท่านกรอก รหัสเรียบร้อยอ่า username เรียบร้อย รหัสเรียบร้อย ยืนยันรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับผมก็ให้ทุกท่านไปที่เมนูด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็คือธนาคารแล้วนะครับ เลื่อนขึ้นไปได้เลยนะครับ เลื่อนขึ้นไปธนาคารนะครับ ต่อไป เห็นไหมครับ ให้ตรงตามชื่อจริงของทุกๆท่านนะครับ ชื่อบัญชีกับชื่อ โอนเงินจาก Jetsadabet ได้นะครับทางเราขอเป็นไทยพาณิชย์นะครับ ไทยพาณิชย์ก็ติ๊กอยู่ที่ไทยพาณิชย์นะครับผมติ๊กอ่าเห็นไหมครับติ๊กแล้วนะครับ ใส่ชื่อนะครับชื่อชื่อนี้ก็คือตามบัตรประชาชนของทุก นะครับอ่าทางเราก็ใส่ใส่ชื่อแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นชื่อของทุกๆท่านนะครับตามบัตรประชาชนแล้วก็ตามตามเลขบัญชีของธนาคารของทุกท่านเลยนะครับผมอ่าพอแล้วนะครับทุกท่านก็เลื่อนไปกรอกเลขบัญชีนะครับกรอกเลขบัญชี ทุกท่านก็กรอกได้เลยนะครับ เอาเลขบัญชีตามที่ทุกท่านอ่าตามชื่อนี้เลยนะครับ พอกรอกเลขบัญชีเรียบร้อยนะครับผมก็ให้ทุกท่านนะครับผมไปข้อต่อไปก็คือรหัสความปลอดภัยนะครับผมรหัสความปลอดภัยให้ทุกท่านกรอกด้วยนะครับอ่า รหัสความปลอดภัยนี้นะครับเห็นไหมครับแปดเก้าศูนย์เจ็ดนะครับแปดเก้าศูนย์เจ็ดให้ทุกท่านกรอกตามเลขที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับตามหน้าจอของทุกท่านทุกท่านที่สมัครนะครับผม แปด เก้า ศูนย์เจ็ดนะครับผมพอกรอกเรียบร้อยนะครับเงื่อนไขข้อตกลงนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็เลื่อนไป อีกครั้งหนึ่งนะครับเลื่อนไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลื่อนไปอ่า ติ๊กที่ฉันยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงนะครับติ๊กเลยครับ อ่าพอติ๊กแล้วใช่ไหมครับผม ก็คลิกเมนู สมัครสมาชิกได้เลยนะครับคลิกเมนูสมัครสมาชิกนะครับคลิกปุ๊บ ปุ๊บอ่า เห็นไหมครับ ระบบจะส่งมาว่าสมัครสมาชิกสำเร็จกรุณาล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับผมเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ